สวัสดีค่ะพบกับรายการขยมตรมกนวยรีพอร์ตพบกับดิฉันนางสาวสุพิชาดาอัคาราบดีศรีปทุมมาและดิฉันนางสาวพรพิชชาโอลาอธิพรพาณิชย์ไปติดตามวัวข่าวที่น่าสนใจกันเลยค่ะพบศพนักเรียนกระเทยที่ป่าละเมะหลังโรงเรียนถูกฆ่าและไม่ข่มขืนคาข่าขมขืนไม่ลงน้องลิงใส่ปิกินี่ไปไล่วควายกับแม่เจอควายขวิดตายเกิดเหตุสลดปลาดุกซาเมื่อกี้กันตายคาดจมน้ําตาย เด็กนักเรียนกระเทยไปช่วยแม่ขุดปูเจองูกัดกัดงูต่อเข้าโรงพยาบาลทั้งคนและงูขอขอบคุณน้ำนมตรามะลิปีไม่ใหญ่ไม่ต้องกินขอขอบคุณพัดลมหาตารูร้อนที่กูเย็นที่มึงขอขอบคุณโรงพยาบาลยันฮีที่ทำตั้งแต่หัวยันอหีขอขอบคุณครีมตาซิตี้ใช้ง่ายใช้ดีไม่มีออยขอขอบคุณพัดลมฮาตารูร้อนที่กูเย็นที่มึง ขอบคุณค่ะ